พี่แบงค์เอาหน้ามาเร็ว
ไม่เอา
พี่เจเอาหน้ามาเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
เห็นไหมล่ะ
เป็นไงบ้างครับหลังจาก อี พี หนึ่ง ทุกคน
<laughs> อย่าเพิ่งออกเข้ามาก่อน
ไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อู้ ทุกคนครับดู อี พี หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
หกร้อยเลยเหรอ
ไปดู อี พี หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว อี พี สองจะมาแล้วนะฮะ อี พี สองมาเสาร์นี้นะฮะทุกคน่
ใช มาช่วยกันปั่นเทรนด์ด้วยนะครับ
ไอ้พี่พงษ์ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงกำลังเข้ามา
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
เข้ามาเม้นในไลฟ์เลย กำลัง
แอบ
<laughs>
จะเข้ามาเม้นอะไรจะเลย
เม้นเหรอ
เออ
เป็นหน้าม้าเหรอ
เห็นนะเห็นนะว่าทำอะไรเข้ามาแล้ว
กดกดทักทายดิ
สวัสดีพี่พงษ์นะฮะ สวัสดี สวัสดี จะบอกว่าอย่าลืมดูมังกรกินใหญ่นะครับเสาร์นี้นะตอนนี้เราก็มาเอ้ยรอรอรอ
หมายถึงใครหรอ
โหเนี่ย
ตั้งหูเวอร์เลยเนาะ ฟินสุดๆอยากดู อี พี สองอะดู อี พี สองต้องรอต้องรอติดตามนะฮะ
ใช่
มันจะเข้มข้นขึ้นจาก อี พี อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยจะเข้มขึ้นละอ่า อี พี สาม ไม่อยากพูด ถ้าเป็นโกโก้เป็นโกโก้เหนียว โกโก้เหนียวอะ
นึกภาพออกเลยอ่ะ
กลืนไม่ลงอ่ะ
เข้มเกิน
เกมเกิน
กลืนไม่ลง
เป็นไอ้นี่เหรอตรงตรงสมุทรปราการอะ
โกโก้มา
โกโก้มา
อ๋อก็กว่าว่า
พูดเลยถ้าเป็นโกโก้เป็นโกโก้เหนียว
เข้มข้น
นึกภาพออก
อี พี หนึ่งแค่แค่ละแค่ชาไทย
เออ
เออคนที่เปรียบเทียบอะไรแบบเนี้ย
เออ
อี พี หนึ่งแค่ชาไทย อี พี สองเริ่มเป็นละเริ่มเป็นพวกวุ้นพวกอะไร อี พี สามโกโก้เหนียวดูดไปติดคอ
มันดูบูดนะมันบูดเลย
วุ้นไง
ตามฟงแต่ละไอคอนแล้วครับ
พวกกาโตะอ่ะที่มันมีวุ้นวุ้นเนี่ย
เอ็นดูฟงฟงมากครับ
เออ
ตามฟงแต่ละไอคอนแล้วครับ
เออ
เอออันนี้แอคเขาหลุมพงปะเนี่ย
อ่านอยู่อ่านอยู่
<laughs>
หรือพิมพ์พิมพ์เองหรือเปล่า
พิมพ์เองอะไรเรา
แอคเขาหลุมหรือเปล่า
เอาเกาฟง
เออ
เห็นหน้า
ไหนมีใครคิดว่าพี่ฟงน่ารักมากทุกคน เขาชมเต็งใหญ่เลยเนี่ย
สาม action
เออเอามาอีกละ
พี่มีนสวัสดีฮะ
เดี๋ยว
Hi from เวียดนามพี่มีนสวัสดีครับ
มีคน คุณมีน
Hi from Korea ไม่ใช่แล้วคนเนี้ย
เรือพง
I come from Korea
Hi from Korea
ไม่เชื่อได้ป่ะ
มาดูเชื่อยากอะไร
ดูทรงแล้ว from รังสิต
<laughs> รังสิต
วันนี้เราอยู่รังสิต
and Bangkok University
เท่านั้น
ตามพี่เคกับพี่ฟง
พี่มอสเราอะ
เออ
มาจากไลฟ์คอนเลยค่ะ
ตามพี่เจเออ
เปลี่ยน
ตอนนี้ร้านร้านร้านวิวไปยังอ่ะ
อ่ะ
อี พี แรกอะแต่
เก้าแสน
เก้าแสนแล้ว
แหมทำไปแกล้งถามนะทำไป
ก็ไม่ฉันไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลย
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนบอดี้การ์ดไหมครับคุณใหญ่
ดูดูหน่อยได้ไหม
spoil อี พี สองหน่อยหุย
อ่ะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้สักครู่นะครับ
เป็นไงเดีย
สิ้นเช้า
อี พี สองไม่มีอะไรมากก็แค่เป็น feel นี้
ไอ้
เอาเลยเหรอ
อี พี สองไม่มีแล้วอ่ะอันนี้ทำจริง อี พี สองไม่มีอะไรมากเลยแค่นี้
ไอ้
กินข้าวกินข้าว
แล้วมีการบอกนะ
อุ้ยตอนนี้อีพีหนึ่งเก้าแสนเจ็ดหมื่นสอง
เป็นการ
โอ้ย
พันกว่าแล้วนะ
เก้าแสนเจ็ดหรอ
ใช
อืมดี่อืม
อีก เท่ากับเหลืออีกหมื่นกว่าเลย
อืม
อีกหมื่นกว่าวิวนะครับจะหนึ่งล้านแล้ว
อืม
อืม นี่เขาเปลี่ยนปกปะตอนแรกไม่ใช่ปก
อ้าวเหม็นแมน
ใช่เอ้า
ไปในการมา
คุณฟงนี่โอ้โหยอดวิวขึ้น
เขาเปลี่ยนปกปะ
ออกรายการครับคุณ
เลยคุณฟงอ่ะ
วันนี้ออกรายการทั้งวันเลยฮะ
น้อยสุด
ฮัลโหลสยาง
ใช่ย่าง
บอกเลยมังกรกินดุกินจุมากไม่
อ่ะ ก่อนจะไปเชิญชวนทุกคนเข้าบ้านเพราะว่าเราจะมีอัปเดตเข้าบ้าน
อ่า
เออ
ทุกคนฮะทุกคนครับคือสุดท้ายก่อนที่จะไปแล้วนะฮะอีกสักสองนาทีแล้วกันจะไปแล้วนะครับผมคืออยากจะบอกว่าไปสามารถเออสามารถสแกน
อืม
คิว อาร์ Code เข้าในกลุ่มมัมหมี่ได้นะครับหรือว่าอยากอยากคุยกันสนุกสนุกเนี่ยก็ไป เอ็ม บี ก็ได้ มันแต่ว่าอยากให้เข้าเอมังกรนะอยากให้
ใช่ คือ
อืม
เข้ามัมหมี่นะ
เอาเขียนเฉย
คือเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่ามีประกาศอะไรต่างๆในกลุ่มไลน์นะครับใครที่อยากรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเราก็
ใช่ใช่ใช่
ก็เข้าไป
อาจจะมีกิจกรรม
ในบ้าน Big Dragon ได้
อาจจะมีกิจกรรมดีๆให้แฟนคลับแบบได้ร่วมได้ร่วมสนุกด้วยบางทีอาจจะ
ครับก็เวล
อาจจะอู้ว้าว อู้ว้าว yes
<laughs> คือ
มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ
โอเคก็ Welcome to Big Dragon Home นะครับ
yeah
ครับ
อ่ะบอกหน่อยสิทำไมถึงต้องเข้าบ้าน Big Dragon
เพราะว่า
ฟงกับเจ จะทำอะไร จะมีอะไรที่แบบทำให้คนเขาประทับใจ
จะมีอะไร
หรือเพราะความน่ารักหรืออะไรเล่าได้
เออ ก็อุ๊ยพี่นันดาวดีครับก็เพราะว่า บริการดสองคนนี้เป็นบริการดที่มีความสามารถเยอะก็อยากให้เข้ามาเอ็นดูในความ
เออ <coughs>
น่ารักสดใสของเราสองคนครับ
เอ้ย
แล้วใครที่เข้ามานะฮะอย่ามาขายของนะฮะไม่ดีนะ
เออ
<laughs> เห็นนะ
เว้ย เขาบอกว่า inter fan เข้าไม่ได้
เห็นนะ อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
inter fan ก็เจอกันทวิตเตอร์นะครับทุกคนบอกบอกฝากบอกทีนะก็ inter fan เจอกันที่ทวิตเตอร์นะครับ แฮชแท็ก Big Dragon
เออ
หรือไม่ก็ แฮชแท็ก เอ่อ Big Dragon ตาม episode นั้นๆฮะอย่าง อี พี หนึ่ง Big Dragon อี พี หนึ่ง Big Dragon อี พี สอง เป็นต้นไปนะฮะก็ให้มังกรเอ้ยให้แฟนคลับ inter fan นะฮะไปเจอกันที่ที่ที่ทวิตเตอร์เลยครับอืมส่วนแฟนคลับไทยก็อาจจะเข้าไปคุยกันที่บ้านบ้านมังกรกินใหญ่ก็ได้
อ่า
ใช่ในไลน์นะฮะ สามารถ cap story ของมอสแบงค์ฟงเจแล้วก็ไปสแกนไลน์แล้วก็เข้ากลุ่มได้เลยครับ
ครับ
อืม
อ่ะคุณเจอ่ะขายของหน่อย
ขายของเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยที่เอ่อชื่นชอบใน Big Dragon เนี่ยนะครับจะได้มาร่วมพูดคุยกันในเอ่อบ้าน Big Dragon ด้วยนะครับ จะได้ตามติดตามข่าวด้วยนะ จะได้ทัน่ถูกปะ
ใช
โปรโมทตัวเองไม่ไหว
ใคร
ตะฟง
เออเนี่ย
ตะพง
เขาให้โปรโมทบ้านโปรโมทตัวเอง
ทำไมอ่ะ ตะพงเขียนว่าอะไร
ก็ไม้ก็ตะฟงพูดมาตะกี้ไงบอกว่ามีบริการที่ดี
อ๋อ
และหล่อมาก
โปรโมทตัวเอง
โปรโมทตัวเองเมื่อกี้พี่เราส่งให้โปรโมทบ้าน
อ๋อ โอเค
ใช
โอ่เคครับก็เดี๋ยว อี พี สอง ให้ spoil คนละสามคำก่อนจะไป
spoil อี พี สองคือ วิ่งราวใจ
อ่าวิ่งเราใจอ่า วงกับเจก่อนก็ได้
อาฟง
ขวดโรลออน
โอ้
เอ้
เ
ย
ย
ออ เอาสิ ของเราเป็นอะไรดีนะ น้ำตาแตก
เอ้
โอ้
ย
ย
โอเคทุกคนงั้นพวกเราขอลาไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะมังกรกินใหญ่นะครับเสาร์นี้นะฮะอย่าลืมไปดูนะครับไปแล้ว
ครับ
บุยบ
บ๊ายบุาย
ย